แล้วครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้คุณอยู่กับรายการ The Love ที วี นะครับผม มานะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอดกันนะฮะผม เราจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม นะ เราจะเล่นเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆเลยนะครับ เรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเบื่อนะครับว่าจบ part นะครับผม ว่าจบซีรีส์นะครับผมอยากแรกเลยนะ ไปตัดไม้เลยดีกว่า อันนั้นไงไม้ นะครับ ถ้าไม่ค่อยพูดก็ขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่า เล่นไปก็ลืมตัวไปนะครับ คือเวลาเล่นผมไม่ชอบ พูดนะครับ อืม ไม่ไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าผม ไม่ค่อยพูดนะครับ ที่สำคัญนะฮะแหลกด้วย ก็ขออภัยนะครับผม ถ้าแหลกเนี่ย นะครับ อืม ครับผม อืม เดี๋ยว part หน้าอาจจะมีแขกรับเชิญมาก็ได้นะครับผม หรือ part ต่อๆไป นะครับ อาจจะมีแขกรับเชิญ พิเศษก็ได้นะครับ อาจเป็นไปได้นะ อ่ารอดูก่อนนะครับ แล้วก็ติดตามชมกันไปก่อนนะฮะ อ่า ของครับแป๊บนึง นะครับ อ่า เอ๊ะที่ขุดก่อนแล้วกัน นะครับ ถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค หลบหลบ โอ้ยหินหินหินจะเอาหิน ได้อะไรก็ไม่รู้ เอาไปหาขุดหินก่อน หินหินอยู่ไหน ขุดอะไรไหม อ้าวเจอหินแล้วโอ้โจโกด้วยขอบคุณครับ โชคดีจังเลย โชคดีโชคดีเจอโค หินมีส ตันหรือเปล่า โอเคมีสองผมขึ้นไปครับของเลย นะครับ อ่า คืนแรกเนี่ยไม่ต้องทำบ้านให้ใหญ่ก็ได้นะครับ เพราะว่า part แรกก็ไม่ค่อยมีของด้วยนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะ นะครับผม อืม นะครับ อืมขุดโคมนานจัง เยอะจริงๆเลย เราเคยดูเมื่อเราหาของได้เยอะๆแล้วเนี่ยโคอ่ะ เราไม่ขุดเลย เราจะไม่ขุดเลยคอยดูครับ ขุดแล้วเปลือง เปลือง pickaxe นะครับ นะ ขี้เกียจขุดอ่ะเออ ขี้เกียจขุดน่ะ โอเคหัวติดหัวติด โอเค ติดติดติด อ่ะ มาครับของต่อ ชึบ ชึบ อ่า ตัดต้นไม้ เอออันนี้ผมเล่นในภาค ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับอ่าที่แก้บั๊กไปนะครับผม ยัง ไม่ได้รีวิวเลยขี้เกียจรีวิว ไม่มีเวลานะครับผมอ่า ไม่ได้ไม่ไม่ใช่ขี้เกียจหรอกไม่มีเวลาจริงๆนะ เออ ช่วงนี้มัน เรียน นะครับผมติดเรียนตลอดเลย คือจะอัดตอน พักเที่ยงก็ คนเยอะนะครับคือ เสียงมันดังอ่ะเออ เสียงดังนะ ก็ต้องกลับมาอัดที่บ้านนะครับ อืม โรงเรียนอยู่โรงเรียนเสียงดังเกิน นะครับ น่าจะหมดละ น่าจะหมดแล้วมั้ง อืมเห็นต้นไม้ต้นนี้แค่ต้นเดียวเอง ไปต่อครับ หาตัดไม้กัน นะ นะครับผม โอ้ต้นไม้หายไปไหนหมดเนี่ย โอ้โห อ่าเจอต้นไม้แล้วครับผม โลกมันกว้าง อืม เจอต้นไม้แล้ว นะครับ เจอแล้ว โอ้ เจอไม้ขาวด้วย โอเคครับ ไม้ขาวอ่ะ เออ แต่มีแค่นี้คือไม่พอมั้ง ตัวมีเยอะกว่านี้ โอเค ได้มืดแล้ว มืดแล้ว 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 ตัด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 พอพอ มืดแล้ว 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 สร้างบ้าน สร้างบ้านแป๊บ สร้างบ้านแป๊บ สร้างบ้าน สร้างบ้าน สร้างบ้านด่วนด่วน ห้าบล็อก ห้าบล็อกพอ ด่วนเลย พอ พอ พอไหม พอ ฟังแค่นี้พอ พอ อี มืด มืด ไม่ มันมืดแล้ว มืดแล้ว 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 โอ้ หาของตั้งนาน มืดเลย นะครับผม ไม่เป็นไรครับ มืด ผมไม่กลัวนะ ที่กลัวนี่คือ monster นะครับผม เออ อ่ะ แหลก เออ เออ แหลก เออ อืม เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่มี monster แป๊บหนึ่งนะ หรือผมปิดมอนไว้ หรือเปล่า อ๋อ ใช่ด้วย ผมปิดมอนไว้ เออ มันนะครับผม ขออภัย เผลอปิดมอนไว้ ไม้หมด นะครับ โอเค อึ๊บปึ๊บ ทอส วางปัก อึ๊บ ปึ๊บ เย้ มีแสงสว่างแล้วครับผม ครับ วาง ตู ตูประตูไว้ ไว้ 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 ตรงนี้ โอเค ไม่ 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 แมงมุมนะจ๊ะ แมงมุม ใจเย็นเจ้าแมงมุม นะครับ อ่า เอื้อ ไม้หมด อดล้างตูด บ้า ไม้หมด ไม้หมด เอาไงดีครับ ไม้หมดแล้ว ไม้หมดแล้ว เอ้ย อย่ามา อย่ามายุ่งกับตรู เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ ไม่ ออกไป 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 เกือบไปแล้ว ไม้หมด เอ้ย ไอ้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 บ้า ไอ้บ้า ออกไป ออกไป เอาเอาดินก่อนแล้วกัน ดิน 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 กบ ก่อน ช่างมัน ดินหมดก็ หิน อ้าวเวียนแล้ววันบันไลแล้วไง อ๋อ โอเค นะครับ ดูดิ บ้านหลังแรก โอ้โห นะครับผม โอ้ ต้นไม้อยู่ตรงนี้นี่เอง เดี๋ยวเราต้องตัดละ ต้องตัดละ นะครับ เร็ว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 เดี๋ยวมีน้องเขียวมาระเบิด บายบายบาย เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้ว เย่ เข้าบ้านแล้ว อ่า เอ่อ ทอง อ่ะ โอเค เราลงไปขุดดินดีกว่านะฮะ นะขุดหินดีกว่า หา หาของหาของ นะครับผม อึ๊บ อึ๊บ จึ๊บ อ๋อ จึ๊บ อึ๊บ นะครับ หินอีกอันหนึ่ง อ่าทำเตาเผา โอเค เออ หากองครับไม่เจอ อ่า เตาเผาเสร็จแล้ว ก็ โอเคเจอเหล็กเย้ ดีมากเลยครับจังหวะนี้ เจอเหล็กอือหือวันนี้โชคดีจัง เราเจอเหล็ก นะครับ เอาไม้หน่อย นะครับเจอเหล็กโว้ยนะ โอ้โหเจอเหล็กแล้วเจอเหล็กแล้ว อืม part แรกมาก็เจอเหล็กเลยนะ มีแค่นี้เหรอ อ่ามีอีกมีอีกนะ ครับผม โอ้สี่สี่ นะครับมีสี่ก้อนนะ หรือเปล่า น่าจะมีสี่ก้อนแค่นี้อ่ะ โอเคมีสี่ก้อนนะคะก็ขุดลงไปเรื่อยๆนะ อืม ครับ ก็มัวแต่นั่งนึกอยู่นะ เอาใครมันมาเล่นด้วยดีจะเอาใครเป็นแขกรับเชิญดี เชิญใครมาเล่นด้วยดีนะครับ น่าจะเช้าแล้วล่ะ นะครับ โอ้แต่ก็ โอ้ โอ้หินหินนี่ไม่ชอบไม่ไปทางอื่นเลย นะ หมันไส้มากหินนี้เปลือง นะขุดมาเปลืองเลย ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้นะครับ ลก โอ้ เฟสเด้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ เย้ย แป๊บหนึ่ง เย้ย เย้ย อ๋อมาแล้วลงมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเจอเหมืองแล้วครับอืม นะครับโอเคครับ อุ้ย อุ้ย วันไรแล้ว ครับผมอุ้ยอุ้ยไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้ามัน ข้าวข้าว ข้าว อ่า อันนี้ โอเคครับ part นี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกัน part หน้านะครับ part หน้าเนี่ยเราจะมาสำรวจเหมืองกันนะฮะที่เราเจอเมื่อกี้นะครับผมก็ สำหรับ part นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ